สวัสดีครับ มาพบกับผม HAMMAN อีกหนึ่งวันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day ที่ แปด แล้วเนาะนะครับ เป็นไงบ้างครับ Day ที่ เจ็ด นะครับ ได้ทบทวนตั้งแต่เนื้อหา Day ที่ ศูนย์ จนถึง Day ที่ หก ไปแล้วเนาะวันนี้ก็มาต่อกัน Day ที่ แปด เลยแล้วกันนะครับ มา พักเบรกไปหนึ่งวันนะครับ ไม่มีเทคนิคอะไรมาให้ในวันที่ เจ็ด เนาะแต่ผมเตือนไว้นิดว่าอย่าได้เฝ้ารอว่าผมจะมีอะไรใหม่ๆมาอีก เพราะจริงๆแล้วแค่หนังยางเส้นเดียวก็ล้างใจคุณได้แล้วนะครับ ยิ่งพอบวกกับเทคนิคภาพประทับใจ บวกกับการจดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน เท่านี้ก็ยิ่งกว่าการรวมเหล่าฮีโร่แล้วนะครับ เท่านี้ก็มากพอที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณได้แล้วล่ะครับ บางคนอาจมีคำถาม แล้วการล้างเรื่องลบๆในใจออกไปนั้น นอกจากการจะช่วยให้ใจโล่ง ใจสบายขึ้นแล้ว มันช่วยอะไรเราได้อีก ตอบเร็วทันทีเลยครับว่าช่วยได้มากถึงมากที่สุดครับ เพราะโลกภายนอกสะท้อนถึงโลกภายในของใจเราครับความคิดของเรานั้นคือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ โลกที่เราเห็นก็คือจอรับภาพที่ความคิดของเราฉายออกมานั่นเอง เห็นโลกแบบไหนก็เพราะคิดแบบนั้น โลกใบเดียวกันครับ แต่มองคนละอารมณ์ ก็เห็นไม่เหมือนกันแล้ว ยังจำเรื่องราววันที่ หก ได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าบางทีเราก็มัวแต่มองสีแดง จนมองไม่เห็นสีเขียวที่อยู่ตรงหน้า นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมที่พอเราล้างใจเราแล้ว พอเราอารมณ์ดีก็จะเห็นแต่สิ่งดีๆ เพราะเราเลือกเห็นแต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นเท่านั้นเองครับ คนคิดลบก็เลยเลือกมองสิ่งที่เขาอยากจะเห็น นั่นคือเรื่องลบๆ คนคิดดีก็เลือกจะมองแต่สิ่งที่อยากจะเห็น นั่นคือเรื่องดีๆ แล้วคุณจะเลือกมองแบบไหนล่ะครับ พอเราเลือกที่จะมองแต่เรื่องดีๆ เราก็จะเจอแต่คนดีๆครับ โอกาสดีๆ งานดีๆ และก็เงินดีๆครับ เหมือนคลื่นที่จูนตรงกัน พอจูนคลื่นได้ถูกต้อง ก็มีเพลงเพราะๆทั้งนั้น มีแต่โอกาสดีๆ เรียงรายเข้ามาจนเลือกไม่ทันครับ ว่าแต่ แล้วทำไมบททดสอบใน Day นี้ถึงตั้งชื่อบทว่า ปากดี เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ถึงวันนี้จะไม่ใช่วันภาษาไทยนะครับ ผมก็อยากจะบอกเคล็ดลับนี้กับคุณว่า ภาษาที่ปากพูดมีผลกับความคิดของเรา เคยเจอไหมครับ คนที่ชอบใช้ภาษาให้มันใหญ่โต ทั้งที่เรื่องจริงมันไม่ได้ขนาดนั้น เช่น ตายแน่ เรื่องใหญ่แล้วกูไม่รอดแน่ เสร็จกันจบกันทีนี้ คนที่ชอบพูดแบบนี้มีเยอะแยะเลยครับ ผมเรียกคนแบบนี้ว่านักสะสมคำเวอร์ แค่น้ำหกใส่พื้น อุทานราวกับสึนามิถล่ม คุณอาจจะนึกในใจว่าอะไรกันนักหนา แค่ภาษาเนี่ยนะ มันจะไปมีผลอะไรกับชีวิตของเรานักเชียว มีครับ ผมยืนยัน ผมใช้วิธีนี้กับหลานผมเป็นประจำ เมื่อมีโอกาสดีๆ ผมมักจะใช้คำชมดีๆกับหลานผม เพราะผมสะสมคำดีๆไว้เต็มกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห สุดยอด เจ๋งมาก ใช่เลย ยอดเยี่ยม มันต้องอย่างนี้ สุดๆ เก่งมาก และคำอื่นๆ อีกมากมายที่ผมพูดเมื่อถึงเวลาผมก็แค่หยิบคำดีๆเหล่านี้ขึ้นมาใช้ คนรอบข้างผมมีความสุข ผมก็มีความสุขครับ คนฟังก็มีความสุข คนพูดก็มีความสุข มีความสุขเพราะได้พูดและได้ฟังคำดีๆครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในวันนี้ครับ ผมอยากจะชวนคุณทุกคนมาพูดดีๆกับตัวเองครับ เรายุ่งกับความคิดในหัวของเรามาหลายวันแล้ว คอยจับจิตที่คิดลบมาหลายวันแล้ว วันนี้ลองเพิ่มไปอีกหนึ่งเรื่องครับ ภารกิจในวันนี้ที่คุณต้องทำก็คือ จงเป็นนักสะสมคำดีๆ หยิบสมุดเล่มเดิมขึ้นมาครับ เล่มที่เราเอาไว้เขียนขอบคุณ พลิกไปด้านหลังนะครับ หาพื้นที่สักหนึ่งหน้าหรือมากกว่า แล้วลองไล่ดูครับว่าคุณนึกคำอะไรดีๆออกมาบ้าง เขียนให้เยอะๆครับ นึกออกเมื่อไหร่กลับมาเขียนเพิ่มอีกทีก็ยังได้ คำดีๆเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ครับ พอคุณสะสมได้มากพอ ก็หยิบคำดีๆ มาอ่านให้จนขึ้นใจ จากนั้นนะครับ เวลาเจอสถานการณ์ดีๆ ให้รีบเอาคำดีๆ มาใช้ให้อย่างไวนะครับ ทีเรื่องลบๆ เรื่องเล็กๆ เรายังใช้คำพูดบ่นซะเวอร์ว่าตายแน่ แล้วเรื่องดีๆ เรื่องเล็กๆ ทำไมจะใช้คำพูดดีเวอร์บ้างไม่ได้ จริงไหมครับ เวลาเจอเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น คุณซัดเลยครับ เราเตรียมคำพูดดีๆมาแล้วนี่ ลุยเลยครับ โอ้โห สุดยอด เจ๋งมาก เยี่ยมยอด ใช่เลย มันต้องอย่างนี้สิ สุดๆ ลองพูดแล้วใส่ลงไปด้วยสิครับ แล้วคุณจะพบว่า เฮ้ย พลังลงมาจากไหนวะเนี่ย ยอดเยี่ยมไปเลย แม้กระทั่งในวันคืนที่ไม่ดี ฟ้าฝนไม่เป็นใจ คำดีๆเหล่านี้ก็ยังช่วยคุณได้นะครับ เพราะสมองจะเริ่มงง เวลาที่คุณเริ่มเจอเรื่องไม่ดี แต่คุณยังอุตส่าห์พูดคำดีๆออกมาได้อีกอ่ะ เช่น คุณกำลังมีปัญหาเรื่องงาน แต่คุณกลับพูดออกมาว่า สุดยอด โคตรเจ๋ง สมองเนี่ยมันจะเริ่มงงนะครับ แล้วมันจะหาเหตุผลมาสนับสนุน จนเจอว่า เฮ้ย ตกลงมันมีแต่สิ่งดีๆในเรื่องนี้ด้วยเหรอวะ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองนะ แต่นี่คือการเปลี่ยนโฟกัสในการสั่งสมอง ให้ลองหาเรื่องดีๆครับ เชื่อไหมครับ สมองเราเนี่ยมันจะหาเจอจนได้นะ ว่าตกลงมีเรื่องดีๆที่ซ่อนอะไรอยู่ในสถานการณ์นี้บ้าง สะสมไว้เถอะครับคำพูดดีๆเนี่ยว่างๆนะครับ ก็เอาคำพูดอันทรงพลังเหล่านี้ แล้วเติมชื่อเราไปข้างหน้านะครับ แล้วคุณอ่านออกเสียงดังๆ เพลินดีนะครับ ผมเองมักจะพูดกับตัวเองบ่อยๆว่า HAMMAN มันสุดยอด HAMMAN เจ๋งโคตร HAMMAN มันเยี่ยมมากเลย ชมตัวเองบ้างก็ได้ครับ ตัวเราอยู่กับเรามาตั้งหลายปี ปากหวานกับตัวเองบ้างนะครับ จะเป็นไรไป สำหรับวันนี้เทคนิคนี้คงจะช่วยคุณให้มีความสุขขึ้นได้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับพรุ่งนี้ Day ที่เก้านะครับ แล้วพบกันครับ